ในปัจจุบันนี้นะคะ หลาย ๆ ประเทศต่างตระหนักถึงปัญหาสังคม และสิ่งแวดล้อมที่เพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ จากน้ำมือของมนุษย์ด้วยกันเอง ไม่ว่าจะเกิดจากการดำเนินชีวิตหรือการดำเนินกิจกรรมต่าง ๆ ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องหันกลับมามองการกระทำต่าง ๆ ช่วยกันลดผลกระทบเชิงลบ และสร้างคุณค่าทางสังคมและสิ่งแวดล้อมให้กลับคืนมา เพื่อให้มนุษย์ได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและยั่งยืนสำหรับหน่วยงานองค์กรหรือผู้ประกอบการ รวมถึงบุคคลทั่วไปที่ตระหนักถึงการสร้างคุณค่าทางสังคม หลักสูตร Certified Social Impact Program หรือ CSIP ถูกออกแบบมาเพื่อให้ผู้เรียนได้เข้าใจ และตระหนักถึงความสำคัญการสร้างคุณค่าทางสังคม หลักการการวัดผลกระทบด้วยการประเมินผลลัพธ์ทางสังคม Social Impact Assurance หรือ SIA และผลตอบแทนจากการลงทุนทางสังคม Social Return on Investment หรือ SROI อย่างเป็นขั้นตอน Step by Step จากผู้สอนและวิทยากรที่ผ่านการอบรมหลักสูตร SROI Accredited Practitioner และมีประสบการณ์และความเชี่ยวชาญการประเมินในโครงการต่างๆ มาอย่างมากมาย ผู้เรียนจะได้เรียนรู้ทั้งทฤษฎีและลงมือปฏิบัติ จากโจทย์จริงตามบริบทของผู้เรียน สามารถนำไปประยุกต์ใช้ปฏิบัติได้จริง นอกจากนี้ในชั้นเรียนยังทำงานกันแบบกลุ่ม แบบ Interactive ผู้เรียนได้มีโอกาสนำเสนอ แลกเปลี่ยนมุมมอง และร่วมเรียนรู้กับผู้เข้าร่วมหลักสูตรจากภาคส่วนต่างๆ ที่หลากหลาย ขอเชิญชวนทุกท่านเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนและยกระดับการพัฒนาการประเมินคุณค่าทางสังคมในประเทศไทย โดยมุ่งพัฒนากรอบมาตรฐาน และยกระดับการพัฒนาวิชาชีพการประเมินคุณค่าทางสังคม มีการเชื่อมโยงและสนับสนุนเครือข่ายผู้ประเมินคุณค่าทางสังคม ให้มุ่งสู่การบรรลุเป้าหมาย การพัฒนาคุณค่าทางสังคมอย่างยั่งยืน ขับเคลื่อนการบูรณาการ เชื่อมโยงความร่วมมือทั้งในระดับนโยบายและระดับปฏิบัติ ทั้งในและต่างประเทศ มาร่วมทีมกับเรานะคะ เพราะเรื่องสังคมเป็นเรื่องสำคัญค่ะ